สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 25 นะครับ 25 เดือน มีนาคม 2566 นะครับ ลาว VIP ก็จะ มานำเสนอทุกวันทุกวันนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ครับ สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อาจารย์กำลังจะ ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลย ครับ จัดระเบียบก่อนยังไม่จัดระเบียบ ครับก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ เลขลาว VIP นะครับ เด่น3 4 5เน้นที่3กับ4ตัวรองคือ5นะครับ3663นะครับ3773 3883 3993นะครับ4664 4774 4884 4994นะครับ5665 5775 5885 5995นะครับตัวรองคือ3 4 5นะครับเรา5นะ เน้นคือ3นะครับ รอง4นะครับ จะวิ่งก็ได้จะลูดก็ดีนะครับ ครับ <coughs> ลาว VIP ออกทุกวันนะครับออกทุกวันเวลา ออกทุกวันเอาเน้นทางนี้นะครับ ทางนี้นะ ครับเน้นทางนี้36 37 38 46 47 48นะครับ46 47 48ส่วนทางนี้คือตัวรองนะ ทางนี้คือตัวรองนะครับ ประมาณนี้ตัวรองคือ5ถ้า5มาก็5 6 5 7 5 8นะครับ3กับ4เป็นตัวที่ว่าเด่นสุดนะ ฟันธงที่3นะครับอันนี้นะครับ ลาว VIP ออกทุกวันทุกวัน ครับ จุดเอาทุกตัวนะครับตามนี้แหละลาว VIP ออกทุกวันเวลา 3 ทุ่มครึ่งราวๆนี้แหละประมาณนี้ สลับกันมาสลับกันหลุดนะมือลาว VIP นี่ก็ได้ ยักว่าเป็นเอียง ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีตามนี้ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะสวัสดีครับ